นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องดวงใจท่านชีคตอนที่ 23 นั่น ท่านนางนี่ครับ ซาริมที่มีอาการงุนงง ได้แต่มองร่างบอบบาง ใบหน้าซีดเซียว ที่นอนอยู่ที่โซฟาในโซนรับรองแขกของอาคาร โครงการการวิจัยเมืองอัญมณีด้วยความงุนงง นั่นสิคะ เมื่อครู่มีคนอุ้มท่านนางเข้ามา พร้อมกับกระเป๋าสัมภาระ บอกว่าท่านนางบอกให้เขาพามาส่งที่นี่นะคะ พนักงานหญิงคนหนึ่งบอกกับชายหนุ่มที่รีบเข้ามาดูอาการของท่านนางการะเกดด้วยความเป็นห่วง แต่ท่านนางจะให้คนมาส่งได้ยังไงกันล่ะครับ อันที่จริงท่านชีจะต้องพามาเองต่างหาก ซาริม ผู้รู้กฎของวังดี ถามด้วยความเป็นกังวล แต่พอจะออกไปถามไถ่คนที่พามาก็ไม่อยู่เสียแล้ว เมื่อกลับเข้ามาที่ห้องรับรองแขกอีกครั้งการะเกดก็รู้สึกตัว เธอขมวดคิ้วอย่างงุนงง อาการวิงเวียนศีรษะ บวกกับอาการแพ้ท้องก็เริ่มประท้วงอีกครั้ง การะเกดยกมือปิดปาก ก่อนจะรีบลุกพรวดพราด เข้าไปที่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องรับรองนั้น อาการโก่งคออาเจียนทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างเป็นห่วง ไม่นานอาการของการะเกดก็ดีขึ้น ดาริมพยุงการะเกดออกมานั่งพักที่ห้องของเขาแทนการออกไปนั่งภายนอก เพื่อที่จะได้ไม่เป็นที่สงสัยของทุกคนในโครงการ เกดมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ การะเกดถาม ขณะที่ยังลืมตาไม่ค่อยขึ้น เนื่องจากยังมีอาการวิงเวียนศีรษะเป็นอย่างมาก ดาริมจึงขมวดคิ้วด้วยความสงสัยเช่นกัน แต่คนที่พาท่านนางมาบอกว่าท่านนางเป็นคนสั่งให้มาส่งที่นี่นะครับ แถมยังมีกระเป๋าสัมภาระมาด้วยนะ หญิงสาวขมวดคิ้วหลังจากที่ชายหนุ่มพูดจบ เธอยกมือกุมขมับใบหน้ายังคงซีดเซียว จะเป็นไปได้ยังไงกัน ก็ในเมื่อเธอยังหลับอยู่เลย ตอนที่คุณหมอออกไป ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆค่ะ เกดยังหลับอยู่ใน อยู่ในวังเลยนะคะ อีกอย่างหญิงสาวเอื้อมมือไปแตะที่ท้องของเธอ ใบหน้าของเธอเศร้าหมอง ท่านนางไม่สบายหรอครับ ดาริมถามด้วยความเป็นห่วง การะเกดจึงยิ้มน้อยๆ ก็ไม่เชิงค่ะ ว่าแต่คุณดาริมช่วยติดต่อท่านชีคให้เกดหน่อยได้ไหมคะ เกดมีเรื่องจะบอกท่านชีค อุ๊บ พูดจบก็ต้องรีบยกมือปิดปาก เพราะเธอเกิดอาการอยากจะอาเจียนอีกรอบหนึ่งแล้ว จึงรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ และคราวนี้เธอก็อาเจียนจนหมดแรง เดือดร้อนดาริมต้องดูแลและอุ้มหญิงสาวออกมานอนที่โซฟา ภาพของดาริมที่บรรจงอุ้มการะเกดออกมานอนที่โซฟานั้นทำให้ท่านชีคที่เพิ่งมาถึงกำลังโกรธชนิดหน้ามืดตามัว ยิ่งโกรธจัดจนเห็นเส้นเลือดปูดโปนข้างขมับ ไอ้ดาริม แก ท่านชีคตรงดิ่งเข้าไปกระชากร่างใหญ่ของดาริมออกมา ท่านชีคกระชากคอเสื้อของดาริมแล้วต่อยเข้าไปที่ใบหน้าเข้มนั้นอย่างแรง จนดาริมที่ไม่ทันได้ตั้งหลักล้มไปกองกับพื้น ท่านชีค ทั้งดารินและการะเกดตกใจมาก จับมันไปมัดไว้ ท่านชีคสั่งทหารที่ตามเข้ามา ท่านชีคหันไปจ้องการะเกดที่กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น ท่านชีค สาวน้อยหน้าซีดจ้องมองท่านชีคของเธออย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอ นางผู้หญิงด้าน ฉันให้ความสำคัญกับเธอ ให้ความไว้วางใจกับเธอมากเกินไปใช่ไหม เธอถึงได้นอกใจฉัน และเลือกที่จะมากชู้มากรัก ท่านชีคชี้หน้าหญิงสาวที่ยังมองมาด้วยดวงตาอันสับสน เธองุนงงเพราะอยู่ๆก็ถูกกล่าวหา ท่านชีค ท่านพูดอะไรคะ เกดไม่ได้ หุบปากของเธอนะ เธอนี่มันหญิงด้านสองใจ ฉันให้ความสุขเธอไม่มากพอหรือไง เธอถึงได้ต้องเก็บเสื้อเก็บผ้าตามมาอยู่กับไอ้เลวนั่น ฮะ การะเกดตกใจมาก เธอค่อยๆลุกขึ้นขณะที่ท่านชีกระชากเธอขึ้นมา แล้วเขย่าร่างของเธอ กรี๊ด อย่า อย่านะคะท่านชีค อย่า เธอยกมือห้าม เพราะอาการป่วยของเธอบวกกับลูกในท้อง ทำให้เธอหวาดกลัวเป็นอย่างมาก มือเล็กๆพยายามยกขึ้นพนม เพื่อวอนขอให้ท่านชีคที่กำลังโกรธจัดฟังเธอบ้างสักนิด แต่ดวงตาจับผิด ยังเห็นที่นิ้วนางข้างขวาของหญิงสาวไม่ได้สวมแหวนของเขาอีกต่อไปแล้ว สันกรามของท่านชีคขบกันจนขึ้นเป็นสันนูน ขณะนั้นเองที่ท่านชีคหมดความอดทน เธอโกหกฉัน นางสองใจ เธอมันร้ายกาจนัก แม้แต่แหวนของฉันเธอก็ไม่ยอมสวมมันงั้นเหรอ เพี้ย ฝ่ามือหนาตวัดลงบนแก้มนวลทันควัน กระเกตเซตามแรงมือที่ตบ เธอถลาลงไปบนพื้นพรม เห็นดาวระยิบระยับทันตา หญิงสาวกุมหน้าข้างที่ถูกตบ เธองุนงงไม่หาย น้ำตาหยดโตค่อยๆไหลลงอาบแก้ม ทั้งที่ยังเห็นดาวระยิบระยับ ท่านชีคที่เธอรัก ท่านชีคใจร้าย กระเกตค่อยๆลุกขึ้นมา เธอจดจ้องใบหน้าของชายที่เธอรักสุดหัวใจ เขาไม่ฟังเธอ แถมยังตบเธอด้วย หญิงสาวสะอื้น เธอเม้มปากและจดจ้องใบหน้านั้น ใบหน้าที่บุดบิดเบี้ยว เขาโกรธแค้นอะไรเธอนักหนา เธอไปทำอะไรให้เขา เขาถึงได้กล่าวหาว่าเธอมีชู้ กระเกตยังไม่ทันได้สงสัยว่าเธอทำอะไรผิด ชีคฮาซันก็ลากแขนเธอออกมา ท่ามกลางความงุนงงของทุกคนในโครงการ พอกันที ฉันจะไม่อดทนกับเธออีกต่อไปแล้ว อยากมีชู้นักใช่ไหม งั้นฉันจะให้ความสุขกับเธอ ในเมื่อฉันให้เธอไม่พอ ได้ งั้นเธอก็จงไปอยู่กับไอ้พวกที่มันอยากได้ผู้หญิงด้านๆอย่างเธอ เอาไว้แก้เหงาเป็นเมียของพวกมันก็แล้วกัน เมื่อท่านชีพูดจบ กระเกตก็ถูกลากออกไปที่รถคันหนึ่ง ท่านชีผลักเธอเข้าไปในรถ แล้วปิดประตูดังปัง ก่อนที่เขาจะสั่งพลขับด้วยความเกรี้ยวกราด เอานางไปทิ้งที่ทะเลทราย เจอใครก็ให้นางไปเลย บอกว่าท่านชีคฮาซันยกให้ จบคำสั่งนั้น การะเกดที่ได้ยินก็ได้แต่สะอื้นไห้ ประตูถูกล็อกทันที ท่านชีค ท่านชีค เธอตบมือไปที่ประตูรถ ปากก็เรียก ท่านชีค ลูกของท่าน ท่านชีค หญิงสาวพยายามทุบประตูรถ รถถูกขับออกไปไกลทุกทีทุกที และท่านชีคก็ไม่คิดจะหันมาเหลียวมองเธออีกเลย จอดรถ ได้โปรดเถอะ จอดรถ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ท่านชีค จอด จอด ฉันบอกให้จอด นอกจากพลขับจะไม่จอดแล้ว เธอยังถูกตะคอกกลับบอกให้เงียบเสียงอีกด้วย ทหารของท่านชีคฟังคำอังกฤษไม่ออก ฉันท้อง ฉันกำลังท้องลูกของท่านชีค ได้โปรดเถอะ พาฉันกลับไปหาท่านชีค ได้โปรด คำพูดของเธอไม่มีน้ำหนัก คนขับรถพาเธอออกไปอย่างไม่รู้ทิศทาง กระทั่งไปเจอกับชายสองคนที่ดูท่าทางเหมือนนักเดินทาง ทหารพลขับจึงจอดรถก่อนที่จะลากร่างบอบบางของการะเกดออกมา หญิงสาวสะอื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง เธอไม่มีแรงแม้จะต่อต้าน เธอถูกชายสองคนที่มีสายตาหื่นๆจับมัดที่ข้อมือ และพาเธอเดินไปกับพวกมัน การะเกดไม่มีแรง เธอล้มลุกคลุกคลาน และพวกมันก็ตีเธอ เมื่อเธอล้ม พวกมันตะคอกด้วยภาษาที่เธอไม่รู้ เธอฟังไม่ออก แม้หญิงสาวจะพูดอย่างไร แต่พวกมันก็ไม่ฟังเลยสักนิดเดียว สาวน้อยผู้น่าสงสาร เธอไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป จบแล้วนะคะ ดวงใจของท่านชีคตอนที่ 23 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ